มันหอมเลยพี่น้องใส่จังซี่ ใส่พริกป่นลงไปหน่อย คักเลยเด้อ สาน้ำ ปลาดุกอ่อนๆอยู่กลางมันบ่แข็งมันบดได้อยู่ มาครับพี่น้องครับวันนี้นะครับ มาเอาเฟี้ยงครับพี่น้องนะครับได้เมนูปลาดุกต้มน้ำปลาร้านะครับอุ้ยเห็นบ่เนาะน้ำขี้ไหลเนาะ เดี๋ยวเราขออนุญาตนะครับบ่หล่นพี่น้องเลย มาครับพี่น้องครับวันนี้เอาเผ็ดๆจักหน่อยนะครับวันนี้อยากกินคืออยากกินเผ็ดๆเด้อครับพี่น้องเด้อ ปลาดุกต้มน้ำปลาร้าเอา เหลียงจื้อเครื่องเลยครับพี่น้องมาเอาเฟี้ยงครับพี่น้องวันนี้ เดี๋ยวจำจักบาทก่อน จำให้เจ้าปู่เจ้าย่าก่อน มาเด้อปู่เจ้าย่าให้มากินข้าวน้ำลูกน้ำหลานเหมือนมาเอาเฟี้ยงอยู่หน้านะครับมาถ่ายคลิปน้ำ อันหมานปังๆ อันน้ำดำบนยังนี่พี่น้องเนี่ยอันนี้ข้าวจี้ หอม ไปลงหน้าโตพอดีกินเลย พอดีรูด คัก สาใจพี่น้องเลย รูดเป็นตัวเลย กระดูกควายครับ เปื่อนจักหน่อย ผมมันบ่เผ็ดปานใดใส่ก่อน มันหอมเลยพี่น้องใส่จังซี่ ใส่พริกป่นลงไปหน่อย คักเลยเด้อ ตัวพอดีกินบ่ ได้คือเอา ตกใส่เพียง เบื่อว่าเฮียต้องกินได้อยู่ มื้อนี้วันหยุดดอก ไม่แห้ง บรรยากาศลมวีวี ลมหนาวมาคักมาแน่แล้วพี่น้องเอ้ย สาวน้ำ ปลาดุกอ่อนๆอยู่กลางมันบ่แข็งมันบดได้อยู่ มันดี มันช่วงเขาไม่ปลามันน้ำ มันก็เลยแซ่บ ปลาก็เลยมัน คักเลย เกลือปลูกเอง อ่อนอยู่ ต้มแห้ง แห้ง คืออยากจะโดนแล้ว นี่จัดเลย ครับ แซ่บ มันได้กลมกินแบบมันปวดเดียว เฮ้ยเปื่อย เปื่อยพอดีเลย กลางลูกน้องมึง ครับแซ่บครับ หอมน้ำปลาแดก แล้วบอกพริก เออไม่แห้ง น้องเหรอ บิ๊ก ออกมาทางหลังเดี๋ยวให้เพิ่นเบิ่งหน้าแล้วเอาจำน้ำให้มาเลยเนาะ เสียงลูกน้องครับพี่น้อง ลูกน้องมาหอบเปี้ยงซอย ตัวน้อยข้างบน ข้างบนไหน อันก็บ่แนะนำให้เฮ็ดคือกันเด้อพี่น้องเด้อ แซ่บ นี่เนื้อหัวก็ยำเลย นะครับ แล้วก็ปลาดุกน้อย แล้วผมบ่ยำ ดูดเอาซะ ก้างมันหลาย หัวก็มีแต่กระดูกเนาะ แซ่บ สมกับอยาก แซ่บ มะเขือ มะเขือแมง <laughs> ลูกน้องเป็นไงเนาะ ลูกน้องเนาะ มีฮอดปลาดุกเอ็นเนี่ย เนื้อมันแน่น ปลาดุกนาเนื้อแน่นเนี่ย ดูดเลย แซ่บ ดูดสุเหนียวเลย โอ้ย มีแฮง ซดน้ำปลาแดก หลุดเลยพี่น้องเลย คำโตเลย คักเลย แซ่บ มีแฮง ดูดหัวปลา นี่ซดเอาสิ คำกันนะ แซ่บหลาย เรียบร้อยครับพี่น้อง เอานะครับพี่น้องครับ ก็เรียบร้อยครับพี่น้องครับ เป็นเมนูต้มส้ม เอ้ย ต้มปลาดุก ปลาดุกต้มน้ำปลาร้าครับพี่น้องนะครับ บรรยากาศนะครับ มื้อนี้มาเอาฟางนะครับ เอาไปเก็บนะครับ เอาไว้จะไปคลุมผัก จ่าชาติบ่ได้เลี้ยงวัวเลี้ยงควายนำเพิ่นหรอกครับพี่น้องนะครับ สิเอาไปคลุมดินนะครับ เพื่อปลูกผักปลูกหญ้าปลูกต้นไม้ไปซั่นนะครับพี่น้องนะครับ บรรยากาศลมบีบีครับพี่น้อง บรรยากาศใกล้สิค่ำแล้วนะครับพี่น้องเด้อ ตอนนี้ลมหนาวมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ มื้อนี้มื้อแรกน่าจะหนาวแฮงอยู่ดอกครับพี่น้องครับ ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามารับชมนะครับ ช่องจ่าชาติทุ่งกุลา ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับพี่น้องเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจให้จ่าชาตินะครับ สำหรับวันนี้จากลาพี่น้องไปเท่านี้ มีความสุขสุขทุกคนครับ ผู้ใดเข้ามาคลิปนี้แล้ว ขอให้ร่ำให้รวยนะครับ คิดสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาทุกประการ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ